สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นวันแรกนะคะของการเปิดรับออเดอร์หอยจ๊อปูเนื้อปูแน่นๆนะคะเป็นสูตรต้นตำรับของทางร้านเลยนะคะแล้วที่สำคัญนะคะเราทำเองค่ะรับรองได้เลยว่าสะอาดแน่นอนการันตีโดยพี่ปลานะคะเพราะว่าเป็นหนึ่งคนนะคะในการช่วยมัดลูกหอยจ๊อนะคะ สะดวกส่งเคอรี่นะคะส่งทั่วไทยได้เลยพี่ปาจะส่งเคอรี่ก็คือจันทร์ถึงพฤหัสนะคะแล้วถ้าใครนะคะอยู่ในบางสะเลจะมารับที่ร้านนะคะก็ได้นะคะก็จะมีทั้งราคาส่งเคอรี่นะคะแล้วก็ราคาที่ลูกค้ามารับเองเนาะก็ตอนนี้นะคะเปิดรับออเดอร์เรียบร้อยแล้วใครสนใจนะคะอยากจะออเดอร์สอบถามเพิ่มเติมนะคะสอบถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะ หอยจ้อหอยจ้อ